มาดิสเกล ตาย <laughs> นี่แล้วกันตรงนี้เลย เฮ้ย ตาย มาดิตาย มาเปล่ามาเปล่าเฮ้ย ตาย ทุบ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  สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่ผม SAIJAI นะครับกลับมาเล่นเกมสีทั่วไป2วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Engineer กัน อยากเป็นเด็กช่าง1วันอะ <laughs> ไปไปไป มาดิสีแดงมา มาดิมาดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไง spy นี่ไง สร้างสร้างสร้าง ทุบทุบ เฮ้ยจะเวล2แล้วไปดูเอง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอเคเวล2แล้ว มาดิ เพื่อนอย่าบังมองไม่เห็นเพื่อน เออตาย โผล่มาโผล่มาโผล่มา เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เออนี่ไงช่วยได้ มาดิโผล่มาดิ กระสุนหมดอ่ะ เอ้าเซนที่กู ป้อมปืนพังแล้วมาดิมาดิสเกลมาดิ มาดิมาดิสเกลเฮ้ยสมมติไปไหนไปไหนหนีไปไหน ไอ้เหี้ยยิงนิดเดียวเอง ตรงนี้แม่งเลย มาดิสเกล ตาย <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรอะไร ทุบทุบ สวยชนะว่ะ มาเด้มาเด้มาเด้ อ้าวหมดแล้วเหรอ นี่เป็นไรอ่ะยึดจุดปะ ไปเพื่อนไปเลยยึดเลยไปยึดเลยเพื่อน นี่ตรงนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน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  สร้างเร็วหน่อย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  โหเกือบแตก เวลสองเวลสอง เฮ้ย ไม่ ป้อมปืนกู ต่อหน้ากูเลยเมื่อกี้ เพื่อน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 เออสวย ทุบทุบ ทุบ โอเคเวลสองแล้ว เวลสองพอแล้วจริง มาดิ มาดิเฮ้ยป้อมปืนป้อมปืน spy มาเหรอ ดูด้วยเพื่อนดูด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ ทุบ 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 เฮ้ยนี่นี่นี่ ไม่ตายวะ ทุบทุบทุบ โผล่ดิโผล่มาดิ เฮ้ย ไปแล้วมาปึงไปอีกแล้ว อะไรมังอาจทำมาปึงหัวพวกมึงอะฮะฮะเออ สร้างต่อสร้างต่อสร้างต่อ เฮ้ยสไป นี่ไงนี่ไงไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ มาดิ ตาย ขามันขามันเออนั่นแหละ ทุบทุบแม่งหมอโดนฟาด <laughs> โหดูป้อมปืนดิน่าสงสารจังวะดูเลือดดิ ปืนจะพังกันน่ะ โหเลือดแค่หนึ่ง สวยมาดิ ตาย มาเบ้า โหไม่ตายวะ โอเคโอเคย้ายที่ย้ายที่ ตรงนี้เลย มาดิ ทุบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มาใช่ไหมไม่มาทุบนะ เอาหมดแล้ว เฮ้ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้เพื่อนมาฝั่งนี้ เออพังไปดิป้อมปืนมึงอะ มาดิเฮ้ย ตาย Two 1 ไป ไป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  วางก่อนเราเก็บ ทุบเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ ทุบ โอเคไม่พอ เฮ้ยเอื้อ โอเคเบอร์2พอละ ไปบูดีกว่าไป นี่แล้วกันตรงนี้เลย เฮ้ย ตาย มาดิตาย มาเปล่ามาเปล่าเฮ้ย ตาย ทุบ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  หมดแล้วไปมานี่มานี่มานี่ แบกมาแบกมาแบกมา วางมันตรงนี้เลย เอื้อตายอีกแล้ว โอเคเบอร์2แล้วไป เป็นที่เป็นที่เป็นที่ แบกสิครับเออ โหวางไม่ได้ตรงนี้ นี่กัน มาดิ เฮ้ยหมอกบฏเหรอหมอกบฏเหรอหมอ มาดิ <laughs> เฮ้ยร้อน เลือ พังมันเนี่ยมันปืนพังไหมเนี่ย ยังพังยังพังนะ สวย โอเคได้โยนี่แหละ ไม่ตายวะ ตายตายตายหมดตายหมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย เฮ้ยตาย เอื้อ อะไรวิ่งมาโดนป้อมปืนยิงตายเลย ไปซ่อมไปซ่อมเวล3เด้อเวล3สักที โอเคสวยได้แล้ว นี่มันปืนมันใช่ไหมเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ จะพังมาปืนเหรอมาดิมาดิ มียาปะมีหมอปะเนี่ย มีหมอปะเนี่ยไม่มีเลยเหรอ ตายวะล่ะตายวะล่ะมาดิ ตาย <laughs> ตายหมดเลย มียาไหมอะ ไปโดนด้วยโดนอะไรอ่ะ สวย ไม่โดนอะไรวะน่ะ อ๋อสเกลอยู่นู้น โอเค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  มาดิสเกล เฮ้ยเปลี่ยนที่วางดีกว่า ตรงนี้เลยมา เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มาดิ มาดิมาดิเอื้อ ทุบทุบโอเคสวย แมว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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทุบทุบ มาดิ มามาเฮ้ยใครวะ ชนะแล้ว สวย วิ่งหนีกันใหญ่เลย วิ่งหนีกันใหญ่เลย ไหนหมด <laughs> หมดตี้เลย <laughs> โอเคทุกคน ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับมาเจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดซับไปด้วย โอเคไปละบ๊ายบาย